ณโอกาสต่อไปนี้ ขอทุกท่านได้โปรดตั้งใจฟังธรรม และก่อนอื่น ขอเชิญท่านทั้งหลาย เตรียมนั่งสมาธิ ตามแบบที่เคยได้ฝึกหัดอบรมมาแล้ว ขอทุกท่าน จงเตรียมหาที่นั่งให้เป็นที่สบาย นั่งตามอัธยาศัย ในท่าใดที่เห็นว่าเป็นท่าที่สบายก็ขอได้โปรดนั่ง จะนั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาวางทับมือซ้ายไว้บนตัก ก็แล้วแต่จะสะดวก บัดนี้ ท่านทั้งหลายได้เตรียมท่านั่งสมาธิเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปขอให้นึกถึงพระบรมครู และพระธรรมคำสอนตลอดจนสาวกของพระพุทธองค์ ด้วยคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ แล้วน้อมจิตน้อมใจนึกว่า พระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี อยู่ในจิตของเราเท่านั้น แล้วเราจักสำรวมเอาที่จิตอย่างเดียว จงทำจิตของตัวเองให้เป็นกลาง อย่าส่งไปข้างซ้ายข้างขวา ศูนย์กลาง ของจิตอยู่ที่ตรงไหน อยู่ส่วนกลางของกาย แล้วกำหนดรู้ลงที่นั่น สำรวมในจิตนึกบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเพียงคำเดียว ในขณะที่นึกบริกรรมภาวนาพุทโธอยู่ เพียงแต่ประคองจิต ให้นึกอยู่ที่พุทโธ ให้พุทโธอยู่ที่จิต แล้วพยายามนึกพุทโธให้ติดต่อกัน อย่าให้มีช่วงว่าง แล้วก็นึกพุทโธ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 อยู่อย่างนั้น ต่อไปนี้ขอให้ท่านกำหนดจิตนึกบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธไปสักพักหนึ่ง เพียงแต่นึกพุทโธด้วยความเบาๆ สลัดความนึกคิดที่จะให้จิตสงบ หรือความอยากรู้อยากเห็นอะไรต่างๆออกให้หมด หน้าที่มีเพียงแค่นึกพุทโธอยู่อย่างเดียวเท่านั้น สติก็ไม่ต้องไปตั้ง เมื่อเราตั้งใจจะนึกพุทโธแล้วสติมาเอง เพราะเราตั้งใจจะนึกพุทโธ เมื่อท่านนึกพุทโธบริกรรมภาวนาอยู่ชั่วขณะหนึ่ง เมื่อจิตมีอาการเคลิ้มเคลิ้มเหมือนกับจะง่วงนอน อย่าไปทำความแปลกใจเอะใจหรือตกใจเพราะอาการอย่างนั้น ให้ประคองจิต นึกบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธเรื่อยไป เมื่อจิตมีอาการวูบวาบ ก็อย่าไปตกใจใดๆทั้งนั้น ทำสติประคองจิตรู้อยู่เฉยๆ แม้จิตจะมีอาการวูบลงไปก็อย่าไปตกใจ ถ้าจิตของท่านยังนึกบริกรรมภาวนาพุทโธอยู่ก็บริกรรมภาวนาเรื่อยไป จนกระทั่งจิตนึกบริกรรมภาวนาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ในตอนแรกเราตั้งใจนึกพุทโธพุทโธ แต่เมื่อจิตอยู่กับพุทโธพุทโธอยู่กับจิตไม่พลากจากกัน จิตของเราจะนึกบริกรรมภาวนาพุทโธเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเป็นเช่นนั้นแสดงว่าการบริกรรมภาวนาของเรา กำลังเริ่มจะได้ผล เมื่อจิตบริกรรมภาวนาเองโดยไม่ต้องตั้งใจ เขาย่อมบริกรรมภาวนาเองโดยอัตโนมัติ แสดงว่าจิตของผู้ภาวนา มีองค์ของฌาน คือมีวิตกกับวิจาร เมื่อผู้ภาวนาได้วิตกวิจาร เป็นองค์ประกอบของการภาวนา จิตของผู้ภาวนาย่อมจะมีความซึมซาบดูดดื่ม ในบริกรรมภาวนานั้น แล้วจะมีอาการ เอิบอิ่มใจ มีอาการดูดดื่มอยู่กับบริกรรมภาวนานั้น ในช่วงนี้ผู้ภาวนาอาจจะเกิดมีอาการขนลุกชูชัน ร่างกายโยกโคลงหรือตัวสั่น รู้สึกว่ามีกายเบาจิตเบา กายเริ่มมีความสงบจิตเริ่มมีความสงบ ความกระวนกระวายและความฟุ้งซ่านแห่งจิต ลดน้อยลงหรือหมดไป ยังเหลือแต่จิตที่จดจ้องอยู่ที่บริกรรมภาวนา ความมีปีติ ย่อมบังเกิดขึ้น เมื่อปีติบังเกิดขึ้นความสุขอันเป็นผลพลอยได้ย่อมบังเกิดขึ้นเป็นเงาตามตัวผู้ภาวนาจะรู้สึกว่า มีกายเบามีจิตเบามีกายสงบมีจิตสงบ กายสงบคือสงบจากความทุกขเวทนา หายความปวดหายความเมื่อย หายความฟุ้งซ่านรำคาญ จิตก็ปลอดโปร่ง ไม่ฟุ้งซ่านกระวนกระวาย ในขั้นนี้บางครั้งจิตของผู้ภาวนาจะรู้สึกว่ามีความสว่างไสว แต่บริกรรมภาวนาอาจจะยังอยู่ยังไม่หายไป จิตยังนึกบริกรรมภาวนาเอง แต่รู้สึกแผ่วเบาเข้า อาการหายใจค่อยละเอียดลงละเอียดลง จนกระทั่งจิตปล่อยวางบริกรรมภาวนาไปนิ่งว่างอยู่เฉยๆ จิตดื่มรสของปีติและความสุข ความสงบกาย ความสงบจิตละเอียดยิ่งขึ้น เมื่อจิตปล่อยวางบริกรรมภาวนา ในบางครั้งจิตจะว่างอยู่เฉยๆ มีแต่ความสว่างว่างอยู่เท่านั้น ในบางครั้งจิตจะยึดลมหายใจเข้าออกเป็นสิ่งรู้ แล้วก็ทำสติระลึกอยู่กับสิ่งนั้น ผู้ภาวนากำหนด เอาลมหายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ เมื่อจิตกำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจ ในบางครั้งการหายใจอาจจะแรงขึ้น บางครั้งการหายใจอาจจะแผ่วเบาลง บางครั้งรู้สึกคล้ายๆกับลมหายใจจะหายขาดไป อาการทั้งหลายเหล่านี้ เป็นอาการที่จิตกำลังเริ่มจะแสดงความสงบอย่างละเอียด ผู้ภาวนาไม่ควรตกใจหรือเอะใจใดๆทั้งสิ้น หน้าที่ของเรามีแต่ประคองจิต ให้รู้อยู่ที่ลมหายใจ ทำสติระลึกอยู่กับลมหายใจ แม้ว่าลมหายใจจะหายขาดไปก็ไม่ควรจะตกใจ ในที่สุดแม้ร่างกายจะหายไปหมด ก็ไม่ควรจะตกใจ แต่โดยส่วนมากถ้าลมหายใจหายขาดไป ร่างกายหายไปในความรู้สึก จิตย่อมจะไม่มีความหวั่นไหวและไม่มีความเอะใจ เพราะกายหายไปแล้วจิตไม่มีประสาทสำหรับใช้ความคิด มีแต่จะไปสงบนิ่งว่างอยู่เฉยๆแล้วจิตสงบละเอียด ไม่รู้สึกว่ามีตัวมีตน มีแต่จิตดวงเดียวล้วนๆสงบนิ่งสว่างไสวอยู่ ในตอนนี้เรียกว่าจิตเข้าสู่อัปปนาสมาธิ จิตเข้าสู่อัปปนาสมาธิในขั้นแรก เป็นปฐมจิตเป็นปฐมวิญญาณเป็นมโนธาตุ ยังไม่มีพลังเพียงพอที่จะ ปฏิวัติตนไปสู่ภูมิความรู้ ได้แต่นิ่งว่างสว่างอยู่เฉยๆ แต่ถึงกระนั้นก็ยังทำให้ผู้ภาวนา หายความสงสัยข้องใจในปัญหาที่ว่าสมาธิคืออะไร เพราะเมื่อจิตสงบลงไปแล้ว ผู้ภาวนาย่อมรู้ว่านี่คือสมาธิ นี่คือความสงบของจิตขั้นสมถะ แม้ว่าจิตจะยังไม่เกิดความรู้ใดๆขึ้นมาก็ตาม แต่หากเป็นฐานที่สร้างพลังของจิต เมื่อผู้ภาวนามาฝึกอบรมจิตให้มีความสงบนิ่ง อย่างนี้หลายๆครั้งหลายๆคราว ผู้ภาวนาจะสามารถกำหนดวิถีจิตของตนเองตั้งแต่เริ่มแรก ที่เราเริ่มนึกถึงบริกรรมภาวนา จะกำหนดได้ว่าสมาธิ ในขั้นต้นต้องมีวิตกวิจารปีติสุขและเอกัคคตา สมาธิที่สงบลงไปในระดับกลางๆจะปล่อยวางวิตกวิจารยังเหลือแต่ปีติสุขกับเอกัคคตา สมาธิที่ละเอียดเข้าไปหน่อย จะปล่อยวางปีติยังเหลือแต่สุขกับเอกัคคตา ในขั้นนี้กายยังปรากฏอยู่อย่างละเอียด สมาธิขั้นละเอียดจะปล่อยวางความสุข ยังเหลือแต่เอกัคคตากับอุเบกขา ตอนนี้กายหายไปหมดแล้ว เมื่อกายหายไปหมดแล้ว ความสุข ไม่ปรากฏ ความทุกข์ก็ไม่ปรากฏ มีแต่ความเป็นกลาง เป็นกลางโดยไม่มีสุข โดยไม่มีทุกข์ เป็นกลางโดยที่จิตไม่ได้อาศัยอะไรเป็นอารมณ์ เป็นตัวของตัวเองโดยเด็ดขาด ไม่ได้พึ่งพาอาศัยอารมณ์อันใดเป็นเครื่องยึด จิตเป็นตัวของตัวเอง ยึดตัวของตัวเองเป็นสิ่งรู้โดยอัตโนมัติ เพราะจิตรู้อยู่ในจิต แล้วสว่างไสวเบิกบานแจ่มใสอยู่ นี่คือพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ดังคำที่เราได้สวดมนต์ไปแล้ว เมื่อจิตเข้าไปสู่สมถะในขั้น ในตอนต้นๆซึ่งจิตยังไม่มีพลังงาน ก็จะได้แต่นิ่งอยู่เฉยๆ อันนี้คือวิถีจิตที่เดินตรงเข้าไปสู่ความเป็นสมาธิอย่างละเอียดในขั้นสมถกรรมฐาน หรือเรียกว่า อัปปนาสมาธิ ทีนี้ตั้งแต่ วิถีจิตที่เดินมาตั้งแต่สมาธิขั้นต้น ตอนต้นๆที่เรานึกถึงบริกรรมภาวนา จนกระทั่งจิตดำเนินมาสู่ความสงบนิ่ง โดยไม่มีอะไรเหลือมีแต่ตัวรู้ปรากฏอยู่เท่านั้น ช่วงระหว่างกลางๆบางทีอาจจะเกิดมีประสบการณ์ ขึ้นในระหว่างนั้นเช่น เมื่อผู้บริกรรมภาวนาจิตสงบสว่างลงไปนิดหน่อย เมื่อกระแสจิตส่งออกไปข้างนอก ย่อมจะรู้เห็นนิมิตต่างๆเช่น รูปคนรูปสัตว์ ภูตผีปีศาจ หรือภาพนิมิตต่างๆซึ่งจะปรากฏให้รู้ให้เห็นเปรียบเหมือนกับ เวลาที่เราดูหนังอยู่ในจอ หรือบางทีอาจจะปรากฏนิมิต คล้ายๆกับว่าตัวเรานี่เดินออกจากร่างแล้วก็ไปเที่ยวอยู่ตามภูเขาเหล่ากาป่าดง ไปมองเห็นปราสาทวิมานที่สวยงามเห็นเทวดาเทพบุตรอินทร์พรหม อันนี้เป็นนิมิตซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่จิตส่งกระแสออกไปข้างนอก เมื่อจิตเกิดมีนิมิตขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าหากว่าผู้ภาวนาต้องการอยากจะรู้เห็นอะไรเช่นนรกสวรรค์เป็นต้น เมื่อน้อมจิตนึกถึงนรกก็จะเห็นนรก น้อมจิตนึกถึงสวรรค์ก็จะเห็นสวรรค์ น้อมจิตนึกถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายที่ล่วงลับดับหายไปแล้วก็จะเห็นท่านเหล่านั้น อันนี้เป็นเรื่องการภาวนาเห็น แม้ว่าการเห็นอันนี้ ผู้ภาวนาที่มีความฉลาดสามารถที่จะยับยั้งความรู้สึกไม่ให้หลงในนิมิตนั้นๆ เขาจะกำหนดหมายเพียงแค่ว่านิมิตทั้งหลายเหล่านั้นเป็นแต่เพียงอารมณ์สิ่งรู้ของจิตสิ่งระลึกของสติ ย่อมจะประคองจิตดูเฉยอยู่ โดยไม่ไปเกาะติดหรือยึดสิ่งที่มองเห็นนั้นๆว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เขาจะประคองจิตให้มีสติรู้เฉยอยู่ แม้ว่านิมิตนั้นๆจะแสดงอาการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม ผู้ภาวนาที่มีสติสัมปชัญญะดีพอสมควรจะไม่หลงติดนิมิตนั้นๆ เพียงแต่ถือเป็นอารมณ์เครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติเท่านั้นเอง เมื่อจิตไม่ไปยึดกับสิ่งเหล่านั้นจิตก็ไม่ส่งกระแสออกไปข้างนอก เมื่อจิตยึดสิ่งนั้นเป็นสิ่งรู้ ของจิตแล้วก็เป็นสิ่งระลึกของสติ กำหนดรู้เฉยอยู่ผู้ภาวนาจะรู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏนั้น เพราะสิ่งที่ปรากฏนั้นย่อมมีเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงและดับไป บางทีเห็นรูปคนรูปสัตว์ถ้ากำหนดดูอยู่เฉยๆอสุภนิมิตจะปรากฏขึ้นแก่ผู้ภาวนา บางทีคนและสัตว์ที่มองเห็นนั้นอาจจะแสดงอาการล้มตายลงไป แล้วก็ขึ้นอืดเน่าเปื่อยผุพังไปตาม ธรรมชาติของคนตายหรือสัตว์ตาย ในที่สุดเนื้อหนังผุพังไปหมดยังเหลือแต่โครงกระดูก โครงกระดูกก็จะสลายตัวไป เป็นเหตุให้ผู้ภาวนาได้สติปัญญาพิจารณารู้อสุภกรรมฐาน ถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นหายสาบสูญจมไปในดินในน้ำในลมในไฟ ผู้ภาวนาก็จะได้รู้ธาตุกรรมฐาน คือรู้ว่า ร่างที่มองเห็นนั้นเป็นสักแต่ว่าธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ หาความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มี แล้วเมื่อจิตมีพลังงานพอที่จะ น้อมสิ่งเหล่านั้นมาเปรียบเทียบกับตนเองโดยอัตโนมัติ เขาก็จะน้อมสิ่งเหล่านั้นมาเปรียบเทียบกับตัวเอง โดยจะได้ความรู้ขึ้นมาว่า สัตว์ทั้งหลายเขาล้มตายไปแล้ว แล้วสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นที่สุด บัดนี้เขามาตายให้เราดู เขาทั้งหลายเหล่านั้นได้ตายไปแล้ว เรากับเขาก็เป็นประเภทเดียวกัน มีเกิดแก่เจ็บตายเช่นเดียวกัน ความตายเช่นนี้จะต้องมาถึงเราในวันใดวันหนึ่ง หรือโอกาสใดโอกาสหนึ่ง เมื่อจิตมีความรู้สึกขึ้นมาอย่างนี้เป็นอาการที่จิตน้อมเอาธรรมะเข้ามาในตนซึ่งเรียกว่าโอปนยิโก เมื่อน้อมเข้ามาถึงตนแล้ว จิตจะรู้สึกว่า มองเห็นความตายของตัวเอง ในขั้นแรกๆก็จะมีความรู้สึกว่าเราก็จะตายเหมือนอย่างเขา ในเมื่อจิตมีความเชื่อมั่นมีศรัทธาว่าเราจะตายจริง แล้วจิตของเราก็จะแสดงอาการตาย คือแสดงอาการเคลื่อนจุติออกจากร่าง แล้วก็ไปลอยเด่นอยู่เอกเทศส่วนหนึ่งยังเหลือแต่ความว่าง แล้วภายหลังจะมองย้อนมาดูกายของตัวเอง มองเห็นกายของตัวเองนอนตายเหยียดยาวอยู่ แม้แต่ผ้าผ่อนท่อนสบายที่เคยนุ่งห่มก็จะเปลือยเปล่าไปหมด แล้วร่างกายก็จะปรากฏนิมิตให้เห็นแสดงอาการขึ้นอืด น้ำเหลืองไหล เนื้อหนังหลุดไปทีละชิ้นสองชิ้น ในที่สุดจะยังเหลือแต่โครงกระดูก มองเห็นโครงกระดูกเป็นนิมิตอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนเป็นอุคหนิมิต แล้วบางครั้งโครงกระดูกอาจจะหลุดออกจากกันเป็นชิ้นใครชิ้นเรา แล้วก็หักเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่จนกระทั่งแหลกละเอียด เป็นผงโปรยอยู่เหนือพื้นแผ่นดิน แล้วก็หายลงไปในพื้นแผ่นดิน เมื่อเป็นเช่นนั้นผู้ภาวนาก็จะรู้ว่า ร่างกายของเรานี่ มีแต่เพียงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ แต่การรู้ในขณะนั้นจะรู้อยู่ในทีโดยไม่มีภาษาที่จะพูด แต่ความรู้ของจิตนั้นมันจะซึ้งลงไปรู้ตลอดทั่วหมดทุกสิ่งทุกอย่างว่าอะไรเป็นอะไร แต่เขาจะไม่พูดและจะไม่นึกไม่คิดอะไรทั้งสิ้น ไอ้เจ้าดวงจิตที่สงบสว่างไสวก็นิ่งอยู่เฉยๆร่างกายที่แสดงอาการขึ้นอืดเน่าเปื่อยผุพังจนสลายตัวเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟก็เป็นไปตามเรื่องของใครของเรา จิตก็อยู่ส่วนจิตส่วนกายที่เป็นไปก็อยู่ส่วนกายแยกกันจะ แยกออกจากกันโดยเด็ดขาด แล้วในที่สุดผืนแผ่นดินก็จะหายวับไปหมด ยังเหลือแต่สภาพจิตที่สว่างไสวอยู่ ถ้าหากว่าจิตดวงนี้ไปติดสมถะ ติดความสงบติดฌาน ก็จะนิ่งว่างสว่างเฉยอยู่โดยไม่ย้อนกลับมามองดูสิ่งที่เคยรู้เคยเห็นมาอีก แล้วเมื่ออยู่จนพอสมควรแล้วก็จะถอนจากสมาธิออกมาเลย แต่ถ้าจิตดวงนี้ไม่ติดสมถะ หรือไม่ติดความสบายในความว่าง พอผืนดินผืนแผ่นดินหายไปแล้วผืนแผ่นดินก็จะปรากฏขึ้นมาให้มองเห็นอีก ผงกระดูกที่หายสาบสูญไปในผืนแผ่นดินก็จะโผล่ขึ้นมาอีก เมื่อโผล่ขึ้นมาแล้วก็จะเกาะกันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจนกระทั่งปะติดปะต่อกันเป็นชิ้นกระดูกครบ สมบูรณ์ แล้วก็จะมาประสานกันเป็นโครงร่างขึ้นมาอีก เมื่อประสานกันเป็นโครงร่างสมบูรณ์แล้วเนื้อจะเริ่มงอกระหว่างข้อต่อของกระดูก กระดูกต่อกันอยู่ที่ตรงไหนเนื้อจะเริ่มงอกขึ้นในจุดนั้นแล้วก็ลามไปจนทั่ว ร่างกายคือโครงกระดูกนั้น แล้วเนื้อจะงอกออกมาสมบูรณ์เต็มที่เป็นรูปเป็นร่างโดยสมบูรณ์แต่ยังปราศจากหนังห่อหุ้ม ผู้ภาวนาจะมองเห็นร่างของตัวเองเหมือนถูกลอกหนังออกหมดแล้ว แล้วในที่สุดเนื้อที่มองเห็นเป็นสีแดง ฉาบไปด้วยเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองต่างๆก็จะค่อยแห้งเกรียมเข้าไปทุกทีทุกที ในที่สุดผิวหนังจะปรากฏขึ้นห่อหุ้มร่างกาย เมื่อผิวหนังปรากฏห่อหุ้มร่างกายสมบูรณ์แล้ว ขนเล็บฟัน หรือผมก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นรูปร่างโดยสมบูรณ์